ครับผมต้นจีรศักดิ์ครับวันนี้ใน YouTube ของเรากับช่องใหม่นะฮะเรียกว่า Car Action นะฮะและ Car Action เนี่ยโดยจีรศักดิ์สุวรรณพืชเลยครับวันนี้พามาพบกับ Nissan X-Force ใหม่นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องปั่นไฟขนาด หนึ่งพัน ซีซี เทอร์โบครับ X-Trail เคยขายในเมืองไทยนะฮะแล้วก็เว้นระยะไปนานสักสิบปีวันนี้ X-Trail มาใหม่ด้วยไซส์ที่ใหญ่กว่าแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะในชื่อของเขาเนี่ยฮะ Nissan X Trail นะฮะเป็น e-Power ครับและนี่คือ e-Force ครับแต่ใช้ตัวเลขสี่ โฟร์นะฮะแทนตัว F ครับก็เป็นเป็นคำที่ดูน่ารักทีเดียวนะครับ e-Force ใหม่มานี่ฮะถือว่าเป็น generation ที่สามของเขานะฮะ Gen สามคืออะไร Gen สามก็คือว่าตั้งแต่ Nissan Kicks เนี่ยฮะเครื่องปั่นไฟของเขาขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ก็คือสามสูบนะครับครั้งก่อนไปทดสอบนิสสันเซรีน่านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเป็นรถแวนเบาะนั่งสามแถวนั่นเครื่องปั่นไฟขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี และนี่ล่าสุดครับเครื่องปั่นไฟนะครับขนาด หนึ่งพัน ซีซี และเทอร์โบด้วยนะครับเห็นรูปร่างหน้าตาดูแบบทันสมัยล้ำๆแบบนี้คันนี้ Made in Japan ครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยสิทธิแล้วก็ภาษีพิเศษนะครับเนี่ยนะฮะดูความสวยของเรื่องกระจังหน้าของเรื่องไฟหน้าแม้กระทั่งนี่ฮะลิ้นหน้านี่ฮะด้านด้านล่างนี่ฮะโอ้โหแบบหล่อนะฮะอย่างยางเนี่ยไซส์ใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่นแต่ยางเนี่ยฮะของฮันคุกแบรนด์เกาหลีนะครับยางนี่สองสามห้า ห้าสิบห้าขอบสิบเก้ายางไซส์นี้นะครับก็จะอยู่ใน ฮาวา เอช ซิก นะฮะอยู่ใน Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ ก็คือเป็นรถไซส์ เอส ยู วี ขนาดใหญ่เลยนะครับมาถัดมาด้านนี้ นะครับเนี่ยฮะ grille ที่เห็นเนี่ยนะฮะ grille ที่เห็นเนี่ยนะฮะ e-power นี่คือเครื่องปั่นไฟแบบใหม่นะครับแล้วก็สิทธิพิเศษของรัฐบาลไทยนำเข้าจากญี่ปุ่นราคาตามเห็นเลยครับหนึ่งหกเก้าเก้าแล้วก็ภาษีสรรพสามิตเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่สู้กับรถญี่ปุ่นได้นะครับนั้นรถญี่ปุ่นแปลว่าเจ้าตลาดเดิมที่อยู่ในไซส์นี้เนี่ยเป็น Honda ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี นี่ล้านเจ็ดกว่าคันนี้มาอยู่ที่จริงๆก็ล้านเจ็ดทอน หนึ่งพัน นี่แหละครับถือว่าไซส์เนี่ยสูสีกันสู้กันได้นะสู้กันได้พอเปิดประตูมา เนี่ยภายในเนี่ยนะฮะในความเนียบของผิวสัมผัสนี่นะฮะผมว่าคุณภาพญี่ปุ่นที่เขาผลิตใช้ในประเทศของเขาอะนะนี่นะฮะแล้วรวมถึงการผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยถือว่าเนี่ยคุณภาพดีทีเดียวนะครับเบาะนั่งไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงคอนโซลกลาง เห็นไหมครับมีที่วางของนะครับคันนี้ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับนอกจากตัวโฉมรูปร่างหน้าตาที่ดีอยู่แล้วนะฮะสมรรถที่ดีเนี่ยมาจากอะไรมาจากมีมอเตอร์ด้านหน้านะครับและมอเตอร์ด้านหลังคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะเป็น all wheel drive นั้น all wheel drive เองเนี่ยเขาจะมีโหมดนะฮะจะเป็นโหมด snow โหมดที่ส่งกำลังไปทั้งสี่นั่นแปลว่าเขาสามารถที่จะไปขึ้นทางชันได้นะฮะฝนตกหนักๆไปได้จะบอกว่าปีนหินปีนเขาเนี่ยคงไม่ได้ลุยขนาดออฟโรดขนาดนั้นแต่เป็นสมรรถนะที่ไปในทาง snow ในญี่ปุ่นได้ดีกว่าแต่เมืองไทยฝนตกหนักๆนี่ฮะทางที่ลื่นแบบนี้ถือว่าไปได้สบายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งด้านหลังนี่ฮะประตูเนี่ย เขาเปิดเกือบ เก้าสิบ องศานะครับ อันนี้ แปดสิบห้า องศานั่นแปลว่าเราจะเข้าออกเนี่ยถือว่ากว้างแบบงองูยาวๆเลยครับกว้างมากนะครับ แล้วคันนี้เป็นเบาะนั่งสามแถวนะ เดี๋ยวไปดูด้านท้าย นะครับสำหรับการเดินทางแบบหกที่นั่ง นี่ นี่ครับ เบาะนั่งแถวที่สามแต่จริงๆแล้วเบาะนั่งแถวที่สามนี่นะครับ อาจจะ นี่ สงวนไว้ให้น้องตัวเล็กนะฮะหรือว่าน้องตัวเล็กแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้นั่งเบาะแถวสามนะเราก็วางสัมภาระได้จุมากอยู่เหมือนกันฉะนั้นแปลว่ารถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นี่นะฮะเจ้าตลาดเนี่ยนะฮะเป็นของญี่ปุ่น และช่วงที่เวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางเมืองจีนนะครับ เมืองจีนเองก็ก็มีรถไซส์นี้นะฮะเข้ามาลุยในตลาดเยอะ แต่พอมาเป็นนิสสัน X-Trail กลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ถือว่าสร้างสีสันในตลาดบ้านเราได้เยอะทีเดียวนะครับ กระปุกฉีดน้ำฝนนะครับน่ารักมากเลยนะฮะสิ่งน่ารักคืออะไรครับเนี่ยฮะเขาจะมีเป็น ปุ่มสุญญากาศนะครับ เวลาเราแตะมาเนี่ยฮะพอแตะปุ๊บเนี่ยแปลว่าปิดแล้วเหมือนหลอดนะครับ พอแตะปิดปุ๊บที่ต่อเนี่ยนิ้วนิ้วนี่ปิดหลอดแล้วนะฮะแล้วก็ดึงสายขึ้นมา เนี่ยฮะดึงสายขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นไหมฮะว่าระดับน้ำอยู่ที่ไหนเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นระดับน้ำเนี่ยฮะนี่ไประดับน้ำเนี่ยเราจะรู้ว่าน้ำที่อยู่ในกระปุกฉีดน้ำฝนเนี่ยนะฮะเยอะขนาดไหนอันนี้เหลืออยู่นิดเดียวนี่ผมผมปล่อยนิ้วนะ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยครับ เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะฮะ คนนิสสันญี่ปุ่นก็ไม่ได้มองข้ามเลยครับน่ารักมากครับวันนี้นิสสันกลับมาด้วยการนำเข้า ไม่ว่าจะเป็นซีรีน่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัว X-Trail แล้วสิ่งที่สำคัญตัวรถตลาดตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลเมร่าเป็นกระบะนาวาร่าหรือเป็นเทอร่าก็ยังอยู่ในครบในบูธของนิสสันที่นี่ครับ